เมนูหมูยอผัดกะเพราพริกแห้งค่ะ น่ากินไหมคะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ วัตถุดิบว่าของเรามีอะไรบ้างนะคะ อันอย่างแรกเลยนะคะ เป็นหมูยอ ยังไม่ได้ยังไม่ต้องต้มนะคะ เอามาหั่นแบบนี้ อันนี้ที่มันออกเขียวๆ เพราะมันเป็นหมูยอ อันนี้แม่ฝากเพื่อนซื้อจากนครพนมค่ะ มันเป็นหมูยอห่อใบตองก็เลยเขียวๆ ต่อไปพริกขี้หนูแห้ง ล้างแล้วก็หั่น หั่นหยาบๆหน่อยนะคะ หั่นประมาณสักหนึ่งเซน ต่อไปเป็นใบกะเพราที่ล้างเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นกระเทียมสับค่ะ แล้วก็อันนี้พริกขี้หนูแม่จะใส่ตอนท้ายที่เอาไว้สำหรับเป็นลูกโดดเนาะ จะได้เพิ่มความสวยงามด้วย งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ เรามาตั้งกระทะไฟปานกลาง ให้กระทะร้อนเริ่มเริ่มร้อนเราก็เติม อ่า เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้แม่จะใช้น้ำมันเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าว ดีต่อสุขภาพนะคะ ใส่ไปพอประมาณ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเลี่ยน รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องอ่อนมากค่ะ คั่วกระเทียมให้หอมสักพักหนึ่ง ไม่ต้องถึงกับไหม้นะคะ ไม่ต้องถึงกับเหลือง จากนั้นใส่พริกลงไปเลย พริกแห้งที่เราเตรียมไว้ คั่วไปให้มีกลิ่นหอมนะคะ อื้อหือกลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเลย หมูยอเราก็สุกพอประมาณมาแล้ว หมูยอก็สุกมาแล้ว เริ่มหอมแล้วเราก็เอาหมูยอลงไปผัดเลยค่ะ จะได้เข้าเนื้อแล้วก็ปรุง อันนี้เราก็เบาไฟลงมานิดนึง ถ้าใครชอบมีน้ำขลุกขลิกก็เติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำซุป แม่ชอบแบบผัดกะเพรามีน้ำหน่อยๆ ไปเรามาปรุงกันเลยค่ะ น้ำมันหอย ใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่เราไม่ต้องปรุง <coughs> มากนะคะ เพราะหมูยอบางยี่ห้อนี่มันเค็มอยู่แล้ว ชิมหมูยอก่อนก็ดีนะคะ น้ำปลานิดนึง น้ำตาลน่าจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไป นิดนึง อาจจะเค็ม น้ำตาลมะพร้าวก็ดีกับสุขภาพนะคะ หมูยอเราเริ่มเข้า เข้าเนื้อแล้วนะคะ น้ำตาล นี่จะเติมน้ำซุปอีกนิดนึง สำหรับใครที่ชอบผัดกะเพราแบบมีน้ำนะคะ เติมน้ำได้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาลูกโดดใส่ไปเลยค่ะ เป็น พริกขี้หนูทุบๆหน่อยนะคะ จากนั้นก็เอาใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ผัดให้กับใบกะเพราสลบเลยนะคะ ผัดให้มัน เข้า โอ้หอมมากเลยนะคะ หอมกลิ่นพริกแห้งมากๆเลยค่ะ โอ้หอมตอนนี้ก็มีกลิ่นใบกะเพราเข้าอีกนะคะ ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เท่านี้เราก็ได้ผัดหมูยอ ใบกะเพราพริกแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ